ครับพี่น้องมาต่อกัน EP 2นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันถูกกดตัดไปนะครับ มาต่อกันนี่ครับ นี่เป็น EP ใหม่นะครับ ของมื้อนี้นะครับ ต่อจากที่แล้วมันตัดไปครับ นี่ครับ เอา ไป ย่างแป้งเด้ ไปจั่งซี้ติ ข่อยย่างข้างนอกดอกครับ ผมย่างข้างนอกเนาะ ย่างข้างนอก เพราะมันย่างยาก ย่างข้างใน ก็เลยตัดสินใจย่างข้างนอกนะครับพี่น้อง ครับ พอผมก็ย่างข้างในเนาะ นี่นะครับ ผมก็สิถ่ายเห็นตอนใส่นะครับพี่น้อง นะครับ เรากำลังกวาดอยู่นะครับ ใส่ไปแล้วครับ อันนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับพี่น้อง เพราะว่า EP เมื่อกี้มันตัดไปนะครับ ผมไปกดปุ่มตัดไปนะครับ 58 หลังครับ มื้อแลงอะมาลุ้นกัน จักสิได้เฮ็ดบ่ได้นะครับ นะครับ แล้วแลงผมก็สิย่างฝั่งนั่นล่ะ แต่อันนี้มันใส่นะครับ ผมก็เลยย่างฝั่งนี้ครับ ย่างไปครับ นะครับ ฝั่งนี้มันน้ำหลายเนาะ ใกล้เบิดไปพ่อ โอ้ โทรศัพท์มีปัญหาแล้วครับพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์กิมบอลมันบ่ค่อยดีนะครับ มันก็เลยแบบติดๆ ดับๆ กิมบอลอันนี้นี่บ่เหมาะที่สิใช้แบบโดนๆ ครับ รู้สึกเลยนะครับ ถ่ายโดนบ่ได้ครับ ผมเข้าไปนี่ดีกว่า เพราะว่ามันเข้าขึ้นง่ายแล้วครับผม ย่างไปนี่เลยบัดนี้ครับ นี่นะครับ ย่างต่อไปเลย เอามาเบิ่งมาลุ้นปลาใหญ่กันครับ มื้อแลงครับ ปลาไหล ปลาดุก ปลาค่อ ต้องถืกตัวใหญ่แหละครับ ลุ้นครับมื้อแลง ปลาธรรมชาติ นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศเห็นอีกรอบเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ ฝั่งทางนี้ พักไปแล้วนะครับพี่น้อง ให้ถึงสิมีน้ำบ่พ่อ
นี่ น้ำหลาย
ฮะ
ให้ถึงน้ำหลาย
ให้ถึงน้ำหลาย หลายก็เนี่ย
คบกันอยู่
นี่นะครับ เป็นตะติดปลาดีแท้วะ อุ้ย ขวยมดแดงอีพ่ออีแม่ นางถึกตะขวยมดแดงเลย นี่นะครับ เหลือพอ 10 หลัง 20 หลังสมบ่ มัน โอ้ 30 หลัง 20 หลังฮอดบ่พ่อ
30
ฮะ
30 เป็นแล้ว
ปลาเหลือตั้ง 30 เหลือตั้งบักหลายหลังครับพี่น้อง เหลือตั้ง 30 หลัง เขานี่เครื่องอยู่ว่าซั่น
30
ไป นี่ครับ กวาดปลานะครับ กวาดออกนะครับ ให้มันเห็นเหยื่อนะครับพี่น้อง นั่น เป็นอีกแล้ว ไป ไปต่อไป ฝั่งนี้ก็เป็นตาติดปลาดุกดีแท้ ฝั่งนี้มา ท่อนนี้น้ำทุหลายปะ แสดงว่าฝั่งนี้นี่ต่ำเด้เนี่ย ฝั่งนี้ต่ำเนี่ย เฮ็ดฝั่งนี้ให้ต่ำติ มีน้ำหลายไหม อ๋อ โอ้ โทรศัพท์บ่เป็นใจพี่น้อง ไอ้กิมบอลบ่เป็นใจ ครับ กิมบอลบ่เป็นใจ กิมบอลพา นะครับ เอาครับ ใกล้เบิดแล้วล่ะพี่น้อง ไป หมดแดงว่ะ แต่มีอย่างเทิงน้ำไหลเลียพอ
อยู่
ฮะ
เป็นบนน้ำ
ของเทิงน้ำไหลเลีย นี่ครับเขาเบิ่งไห้เทิงครับไห้เทิงถือว่า นี่ครับ ไห้เทิงน้ำไหลนะครับพี่น้อง บรรยากาศน้ำเป็นยังตุยนะครับเบิ่งน้ำครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่ง น้ำไหลครับ ใต้เบิดน้ำเราเป็นบ่ ใครอยู่นะครับ บวกน้อยๆนะครับเทิงหลายอยู่น้ำอ่ะ แล้วก็เป็นสาอันตัวอันบ่พอ เบิดแล้วกับสาเทิง ใส่แต่นี่เป็นนี่กับเบิดตัว ฮะ น้ำเลิกบ่ มีน้ำอยู่ติ น้ำบ่ บ่มี
ไปเรื่อง
พี่แล้วใส่ให้เทิงพี่แล้ว
เครื่องน้ำหลาย
เรื่องเทิงน้ำไหลหลีเขากักน้ำแหวงเทิงไหล ล่างบ่ค่อยมีน้ำ เทิงน้ำเต็มเลย แวบ นะพี่ ฟึบ
สายสั่นสัตว์
อีหยังก่อ
สายมันสั่น
เออสายมันสั่น เป็ดตลาดไปจังซี่ล่ะ เป็ดตลาดอะนะครับกำลังไปปักนะครับพี่น้อง อันนี้คือไฮเทิงนะครับ ปักไปแล้ว นี่คือไฮเทิงนะครับพี่น้องเบิ่ง ไฮนี่ก็อาจสิมีปลาหรือบ่มีปลาบ่ฮู้กันนะครับ ไม้ไปห้ามันนั่น ติดปูตัวน่ะพ่อ ปูน่ะ เนี่ย ปูเห็นบ่ เออบ่แม่นบ่หรือว่ามันกระปู ใส่ไปนี่ติ ยางไปใส่ใจ เอาสิยางไปฟังเลย เอาคือบ่เบ็ดไปนำ เดี๋ยว20หลังบ่
กล้วย20กว่าเนี่ย
ปาดแล้ว
1 2
นับเบิ่ง
3 4 5 6 7 8 9
18หลัง เหลือ18หลังครับพี่น้องไป ไป ย่างไปครับพี่น้อง หมายไว้ติ หามันเสียถอนไปเนาะ ข้าวไฮ่เทิงบ่ค่อยงามเท่าใดวะ แต่ไฮ่ใต้แต่ว่าเสมอกันดีอยู่ มันทันได้เขียวซื่อ โอ้ เย็นดีเลยว่ะ บรรยากาศแหม เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่ง ข้าวไฮ่เทิงบ่ถือว่างามปานใด แต่ว่าก็ถือว่าเสมอกันดีอยู่ครับ แต่มันทันได้เขียวนะ มันเหลือง ข้าวข้างล่างสองไฮ่นี่งามกว่านะครับ ถ้าเทียบกับข้างล่างนะครับพี่น้อง ครับ ปักไปแล้วครับ นี่นะครับ ข้าวข้างล่างนะครับ เบิ่งติล่ะ ข้าวข้างล่างนี่เขียวกว่านะครับ เบิ่ง ความเสมอของข้าวข้างล่างงามกว่านะครับ ไป ย่างก่อนจะดอก ยาวติ ไปแล้ว ถ้ามาลุ้นครับ ยามมื้อแลง ติดบ่ติด อู้ มดแดง แดงปะ โอ้ ใส่ได้หันติ ไปล้างขาก่อน ปลาบ่อน ปลาบ่อน โอ้ น้ำแม่ น้ำใสคักแท้พ่อ ไฮ่นี่แหม ไฮ่นี่น้ำใสอีหลี หมายไว้เด้อ บ่หมายไว้เสียเด้อ ฮอดหน่อไม้อะพี่น้อง มาตัดกะหน่อไม้ เพียหน่อไม้บักหลายเพีย เราบ่ตัดอะ เราบ่กินนะ ใช่มึงนี่ติ ปักลงไปแล้วชอบเขาให้ มา หมายไว้เด้อว่าหมายเสียไว้เด้อ โอ้หน่อไม้แม่งคือหลายแท้ หน่อไม้เต็มเลย เจ๊หยังกับปูติ ข้อยก็ว่าแล้วต้องพ้อกับปูว่ะ หมายไปเด้อเสียไปโลด มันเอาเบ็ดไป นั่นล่ะ นี่นะครับต้องหมายไว้นะครับพี่น้องเพราะว่าปลามันสิดึงเบ็ดไปเขาบ่รู้ว่าเขาใช้เบ็ดอยู่ซื่อใดนะครับเวลามันถึก ที่ยากเนาะครับพี่น้อง แกงแล้ว ฮะ เออมดแดงพอถ้ามดแดงข่อย มดแดงเต็มเลย ย่างไปบ่ได้เลย แต่กระปูติ นี่นะครับได้กระปูครับพี่น้อง กระปูครับเอาไปปล่อย ปล่อยนะ ปักเลยว่าปักลงไปเลยครับ เราไม้ไว้หันละ ไป ฟังนี่น้ำหลายตัวเนี่ย
ไปโงก
นะ
ไปโงกไปกินเบิ่งนี่
พูดอะ เออเดี๋ยว <laughs> จะเห็นข่อยตลกแล้วล่ะ ไทย เท่บ่ ใส่กางเกงในตัวเดียวไทย <laughs> บ่ใส่ส่งใส่เสียนะครับ นี่นะครับตัวเดียวนะครับ
ไปโงกกินเบิ่งนี่ล่ะ
ยืนเบิ่งเจ้าไทยนี่ ยืนเบิ่งเจ้าใส่เบ็ดอ่ะ
ตามมึงแต่คลิปกูนี่ไปผิด
ผู้หนึ่งไทยคลิปผู้หนึ่งใส่เบ็ดเฮ็ดอีหยังนอเนาะ
เขากันเฮ็ดหยังกัน
พากันเฮ็ดหยังกันนอเนาะ <laughs> พากันเล่นหยังกันนอ <laughs> จะหมายไว้เด้อ เดี๋ยวเด้ พากันเล่นหยังกันนอนี่นะ ถ่ายคลิปนะครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันแหละ ครับไป ฟึบฟึบ <laughs> จะเป็นหยัง เนี่ยใส่เนี่ยใส่เนี่ยใส่เนี่ย นี่นะครับ ไข่เบิดแล้วเนี่ยไม้เบ็ดกับไข่เบิดแล้วนะครับ นี่นะครับ เนี่ยสิยามได้อยู่ประมาณ สอบหนึ่งอยู่ดอกพ่อ ใส่เงี้ยไว้ยามมื้อเช้า ยามได้อยู่ นี่นะเพิ่นปูว่าปูมันย่าน เอามา ใส่คำก็ดีเนาะ
คำก็ได้เห็นเขา
ฮะ
คนเห็นปิดกันบ่ได้หรอก
โหบ่ได้ปิดเด้อล่ะ
บอกพ่อตุ้ยสั่น
<laughs> บอกเป็นหยังขอแล้วไหม
บอกเขาพ่อตุ้ย มันหยังก็บ่เป็นหยัง
ขอแล้วไหมขอใส่แล้วไหมสิเป็นหยังอยู่หั่น
บ่เป็นหยัง ว่าเขาสิลักใส่สิ
นะ
ว่าเขาลักใส่
หลักใส่ยังเด้ขอแล้วไหม
ก็บ่รู้จัก กูเจ้าของนี่บ่รู้จัก
โอ้โหสิกล้าถ่ายคลิปเด้อหลักใส่ไหม ขอแล้วเนาะขอเพิ่นแล้วนะครับพี่น้องบ่ต้องย้านดอกคือขอแล้ว เพิ่นว่าให้ใส่อยู่ ปลาธรรมชาตินั่นล่ะไป ย่างออกไป ย่างออกไปก่อนไปย่างน้ำ ปุ๊บ ไปบ้างหุ่นบัดนี้บัดนี้ย่างน้ำก้นนะครับพี่น้อง ย่างน้ำก้นแบบเก่าเนาะ
ไปแล้ว
นั่นก็
ไปอู้ไปแล้ว
ไปแล้วไปรวดเราบ่ฮู้จักหยังดอก <laughs> แล้วก็เบิ่งแล้วสงสัย แล้วเหลียวมาอยู่เราสงสัยเนาะว่าเฮ็ดอิหยังกันผู้หนึ่งถ่ายคลิปผู้หนึ่งใส่เบ็ดพากันเฮ็ดหยังกันพ่อกับลูกแล้วสิว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> แล้วก็สิว่าจั่งซี้ล่ะก็สิสงสัยเนาะเหลือบ่หลายหลังนะครับพี่น้องเหลือประมาณ2 4 6เหลือ7หลังพอ เหลือ7หลังก็เบิดแล้ว เอาอ้อมๆไปหั่นก็เบิดแล้วนะครับ ประมาณ7หลัง ไป นี่นะครับเบิ่งเบ็ดเบิ่ง ใส่หมวกจำน้ำเลย นี่นะครับ ไปหมายไว้ นี่คือเอิ้นหญ้าหยังเนี่ย
หญ้าหวาน
หือ
หญ้าหวาน
หญ้าหวานให้งัวยัง หญ้าหวานคนละแบบ หญ้าหวานให้งัวก็เอิ้นหญ้าหวานเนาะหญ้าหวานกินได้ก็เอิ้นหญ้าหวานเนาะ ครับพี่น้องไป
หมูว่าเป็นหญ้าหวานเดียวกัน
เพราะมันมีหญ้าหวานกินได้อยู่อีกแบบนึง นี่นะครับมาครับ แล้ว6หลังมันบ่ นับเบิ่งกันนะ
หลังจะไหนก็ลองกันเลย7 8
ฮะ ใช้อ้อมขึ้นไปพุ่นติ นะครับเสียบไปแล้ว มาไม้ไปพร้อม เดี๋ยวสิบ่เห็น ใกล้ค่ำแล้วนะครับพี่น้องประมาณ6 โมงแลง5 โมงครึ่ง6 โมงครึ่งเลยเนาะ ใกล้ค่ำแล้วไป กันต่อ เจ้าอยู่ใส่ที่เถอะ
นี่มันเบิดแต่มันเบิด
เขาก็ใส่ขึ้นโค้งขึ้นไปพุ่นซื้อนั่นอีกตัว
น้ำมันมี
ฮะ โค้งไปนี่ไหม
น้ำมันมี ละน้ำมันมีขึ้นไปเบิดที่หลัง เดี๋ยวหลายหลัง อยู่สองหลังตัว
หลาย
นี่สี่หรอก
กวดเสร็จแล้วก็ใส่นะครับพี่น้อง ทำการหมายไปครับ ไป ขาดซ้ำ มัดดีๆ ครับใกล้ค่ำแล้วใกล้เบิดเป็ดไป
แก่มัน
ฮะ เสียบมุมเสียบขึ้นไปได้อีกบ่
ได้
ได้เยอะเนาะน้ำมีเนาะ บ่เขินได้ล่ะน้ำฟังเนี่ย
หาหลังมัน
ฮะ
ใส่มันมีหลังเดี๋ยวหาหลัง
เสียบขึ้นไปพุ่นได้บ่ขนาด
ไปกูนี่ เก๋ป่ะน่ะสิมึง
ใส่ตุ๊กแกแม่นบ่เสียบไปอีกจักหลังเสียบไปเลยติ เงี้ยไก่เบิดไปโอ้เงี้ยเหลือบักหลายเนาะ เอามัน เสียบไปเลยติบ่ ไปย่างไป เบิดอยู่ดอกเบิดพอดีล่ะ นะครับย่างไปครับ โอ้ยน้ำตื่นไปเนี่ย ตื่นแล้วติ
ใส่
ใส่กลางปลาเขาเลยบ่เนี่ยเอา ใส่แก่ๆละ แล้วสั่นก็บ่ขึ้นไปทางพุ่นน่ะ
บ่ขึ้นไปดอก
อ้อมไปทางพุ่นน่ะ
ไปอยู่ดอกไม่พอ มันก็ถือทางมัน
นี่นะครับผมที่ให้เบิ่งธรรมชาติ นี่นะครับเบิ่ง ตรงนี้นะครับ นั่นคือหน้าผมนะครับ นี่นะครับปูนเห็นแตะป้ากล้วยนะครับเห็นป่ะครับหลังคาแดงคุณครับอันนี้คือหม่องที่ใส่นะครับให้เบิ่งธรรมชาติ ใส่กับอยู่หม่องนี้นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง ใกล้เบิดแล้วล่ะครับเหลืออยู่ประมาณปกี่หลังครับ ประมาณจักหลัง
สามหลังขึ้นแล้ว
สามหลังครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ฮะมันบ่มีน้ำเหมือนบ่ ไปปักทางอื่น
ไปได้ของคุณนะ
นะ
โอ้ยเช้าแล้วไปบ้านของคุณนะ
ไปวังปากท่อพุ่นไหม
เออ
ไปฟังพุ่นไหม
เดี๋ยวสามหลัง
ครับวันนี้ไปฟังปากท่อทางเก่านะครับคือบ่ถอดออกรถล่ะ
โบ้ถอด
เป็นหยัง
มึงคุณจะเลย มันเป็นที่ป่า
บ่แม่นห่ามันอันนั่นเด้ห่ามันเสียอันเด้
บ่เสีย
เจ้าคือบ่หมายไปแหน่
ตรงนี้น้ำหายไหม
ไม่ยังก็ได้ตัวพี่เด้ เออยังไม่ก็ได้ตัวอยู่ หม้องใดอีกหม้องนึงอ่ะ
ที่นี่
หมายไปได้เพียง เนี่ยหม้องนึงอ่ะ บ่จำบ่ได้เด้ ไหนนี่ นี่เห็นแต่เบ็ดนี่
แล้ว
เห็นแต่เบ็ดนั่น ไป ย่างไปทางต่ำพุ่นน่ะย่างออกไปพุ่นเลยเนาะ ย่างไปพุ่นเลยบ่
เออ พูดเลย พูดเลยเอาไปรอบเบ็ดขั้นเบ็ดทุกนั้นเลยให้มันถือ
ไปเลาะกลับไปเลาะคือเก่าอ่ะ
เออ
ที่ถือไว้เถอะ
อยู่ละ
ฮะ
เดี๋ยวไปไหน
เอาลงคือเอาขึ้น อ๋อ นะครับกลับไปใส่หมองปากท่อพ่อ เอาไปใส่
เราจะไปต่อคุณ
ฮะ
ตั้งของคุณ
หม้องใด
นะครับ
องศา ใส่สาติ
ไม่ใช่ได้บ่เลย มันก็
เนี่ยผมจะไทย ครับล็อกเลยนะครับผมล็อกไว้แล้ว ที่ไทย ให้นานะครับ ฮะ แต่ มันน้ำมีบ่ล่ะมีอยู่ตัวเอานี่นะครับใส่อีกหม่องหนึ่งนะครับพี่น้อง
นี่น้ำบัก
ว่าไปใส่น้าเจ้าของซ้ำนี่นะครับน้ำมันไหลด้วยล่ะ หมายไปเด้อว่าหมายไปเสียเด้อ
เออสองหลัง
สองหลังนะ
งามเลย
น้ำเลิกอยู่ติ นี่นะครับโอ้น้ำเลิกอยู่เอา ใส่ลงไป
ทีนี้ปลาไหล
ติดปลาไหลเนาะ หกแล้ว เออละไม้แม่งท่านละ มันสิเบิด เหลืออีกสองหลัง ใส่อีกสองหลังครับพี่น้องใกล้เบิดแล้วครับ
เกียร์นี่หลังนี้
ใส่หนึ่งแล้วก็ใส่อีกหนึ่งเดี๋ยวหุ่นตั้งแกนหุ่นเดี๋ยวคือบ่ยับขึ้นไปอีกนะ
เกียร์ไปแล้วไม่ยังกระบี่ไม่ได้ดอก มันเลยครับนี่
มันเลิกซ้ำนี่
บอกว่าสิ
ครับผ้ามันติดเนาะ
อยู่น้ำจ่อย
จ้าบ่มีน้ำซ้ำ
ไปไปห่วย
ไปของไม่แล้ว สั่นไปน้าพุ่น
นี่ดิ
ได้ เอาใส่ได้อีกอันนึง ก็คือบ่ใส่ปากทางบอกปากทอคือเก่านั่น
โอ้ฉันเขียนเสียงกระเถหรือเปล่า หากินเรื่องอะไรฉันเขียน
ไป
เดี๋ยวเรียน
หมายเนี่ยเปียงหมายรถเปียง
ไม่ยังไม่เห็นท่านเรียนอยู่
เอา แกนี่บัดเนี่ย แกนี่ใส่ไป ใส่แล้ว
เออมันก็เขียนนี่
ติดอยู่ติ ลองเบิ่งเอา
ตี
แกนี่หมายบ่
ไม่ดอก
ก็หมายบ่ นี่นะครับหลัง สุดท้ายของมือนี้นะครับนี่เป็นหลังที่58พอดีนะครับพี่น้อง นะครับสิได้ให้บ่ได้
ตัวมันเริ่มถึงเรียน
ถ้าฝนตกมานี่ก็
เริ่มถึง
มายามเอานะครับ
โอ้ ไป
ไป จบแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สิถ่ายบรรยากาศก่อนที่สิลาพี่น้องไปนะครับนี่ครับผมสิถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้เบิ่งเนาะ ครับเบิ่ง นี่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบของมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ผมนายน้อยครับพ่อนะครับพ่อสำริดนะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ คอยมาเบิ่งตอนยามมื้อแลงนะครับผมสิลงคลิปให้เบิ่งตอนยามเบ็ดอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ